ก็วันนี้ลูกค้ามาดูชุดฝา4วาล์วนะคะ นี่ก็ได้ไปครบชุดตัวมันไปไหนแล้วเก็บแล้ว อ๋อพี่เขาถือไปนะคะ ชุดฝา4วาล์วนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้ใครที่จะทำ4วาล์วก็มาจัดได้ที่ร้านยังมีอยู่อีกหนึ่งชุดนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าเลือกก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกค้าจะได้อะไรบ้าง
เธอมานั่งไกด์ได้เป็นคนเดียวเธอต้องบอก
เหลือแค่2แผ่น
ผมแผ่น
สติ๊กเกอร์เหลือ2แผ่น
ฉีกแบ่งกันได้ไหม
เดี๋ยวมารอบหน้าไม่ต้องสั่งมาด้วย
เองก็เอาไอ้คนนึงก็เอาเจ๊ฝ้ายไปได้คนนึงก็เอาหน้าเจ๊ฝ้ายไป
ของพี่ก็หมดเหรอ
ไม่มีแต่เนี้ยโอ้ยนี่ได้เยอะมาก
ไม่มี นี่เซ็นของบอลนี่ ไม่ได้ปะไม่ได้นี่นี่เธอเอ้า นี่
โอ้โห
ไปครบยังครับ
รุ่นน้องสาว
ยังครับยังครับ
ขาดอีกเหรอ
ยังไม่ครบเลย
โอ้ครับ เองได้หมวกไปด้วยไงเนี่ย นึกว่าเองซื้อไปขับเอง
อย่าลืมไปติดตามเพจนะเจ๊ฝ้ายพร้อมจบเป็นเพจเฟซบุ๊ก
อ่า ใช่